สำบายดีพี่น้องเอ๋ย สำบายดี FC เวิ้งซิตี้สู่ผู้สู่คน มาเดิกแน่พี่น้องมื้อนี้ กลางเว็นบ่ได้เฮ็ดหยังดอก กินกับนอน บ่ได้มาไลฟ์สดตอนกลางเว็นพี่น้อง มาตอนเดิกๆ นี่ล่ะ จื่อได้อยู่บ่พี่น้อง จื่อเวิ้งซิตี้ได้อยู่บ่ <laughs> ขอบคุณผู้ที่ยังติดตามเด้อจ้า บ่มีหยังดอก เวิ้งซิตี้มาไลฟ์ซื่อๆ นี่ล่ะ มาอัดคลิป คิดฮอด FC นี่ล่ะ สำบายดีสู่ผู้สู่คนอยู่ดอกเนาะ บ่มีไผเจ็บเป็นเอ็นอุ่นดอก รักษาสุขภาพเด้อจ้า ช่วงนี้ ช่วงไวรัสโควิด 19 บ่มีไผอยากออกจากเฮือนดอกจ้า คันบ่จำเป็น อันมาอัดคลิปบ่แม่นหยังดอก ก็เป็นห่วงพี่น้อง FC ที่กดติดตามเวิ้งซิตี้นี่แหละจ้า ก็เบิ่งแยงสุขภาพกันแหน่เด้อ มาเว้ากันก่อนนอนซื่อๆ นี่ล่ะ มาพบมาพ้อ FC บ่มีหยังดอกพี่น้อง หาสาระบ่ได้ดอกกับข้อยนะ บ่มีสาระอะไรเลย ไม่มีสาระ คิดฮอดดอกจั่งมาอัดคลิปน่ะนะ คำพู แต่ว่ามื้ออื่นก็สิเข้าไปเบิ่งงานอยู่ดอกพี่น้อง คันมาก็สิมาตอนเดิกๆ นั่นล่ะพี่น้อง ว่ามื้ออื่นเขาก็เริ่มทยอยเปิดละห้างก็ได้ แต่เดี๋ยวก็จะไปเบิ่งงานนั่นล่ะ คันจะมาก็จะมาตอนเดิกๆ เด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็เป็นห่วง FC ที่ติดตามเวิ้งซิตี้เด้อจ้า ก็ขอให้รักษาสุขภาพกันสู่ผู้สู่คน กับคลิปนี้ก็มาส่งกำลังใจนั่นล่ะจ้า บ่มีหยังดอก บ่มีสาระ บ่มีอิหยังทั้งสิ้น <laughs> บ่มีหยัง กะคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองในรอบ 2 ปี 3 ปี ปี 2 ปี ปีกว่าๆ นี่ล่ะ กะฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้อง FC เวิ้งซิตี้สุคนเด้อจ้า มากับบ้าๆ บอๆ คือเก่านั่นล่ะพี่น้องเอ้ย บ่มีสาระดอก บ้าๆ บอๆ แต่ว่าก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพดีๆ เด้อจ้า พี่น้อง FC เวิ้งซิตี้สู่คู่สู่คน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปให้ด้วยนะ ก็คือก็พยายามมาอัดคลิปนั่นแหละ เพราะว่าลางเทื่อเหงาคือกันนั่นล่ะ แต่ว่ามื้อนี้ยากเวียกก็เลยมาตอนเดิกๆ จั่งใดก็มื้อนี้ก็คือสิพอส่ำนี้ล่ะพี่น้อง จั่งใดก็ขอให้นอนหลับฝันดี สำหรับ FC เวิ้งซิตี้สู่ผู้สู่คน ไปละจ้า